เครื่องมืออย่างง่ายในการเลือกสีผ้าไทยให้เข้ากับผิวของเรา วันนี้นะจะมาแนะนำเทคนิคง่ายๆนะ ในการเอาไว้ใช้เลือกสีผ้า ถ้าเวลาเราไปซื้อผ้าแล้วผ้ามันมีเยอะสีมากเลยอะแล้วเราไม่รู้จะเลือกสีไหนดีอะระหว่างสีที่เราชอบหรือสีที่เพื่อนเชียร์อะไรอย่างเงี้ย มันก็มีวิธีนะ เอ่อ อย่างแรกเลยนะ อัน อัน ถ้าสมมุติว่าเราอยู่ที่ร้านนะ ถ้าเราอยู่ที่ร้านเราทำอย่างนี้ ง่ายที่สุดเลยกางผ้าออกมา สมมุติว่ามันมีผ้าสองผืนไม่ต้องสมมุติเอาของจริง เอาของจริง นี่นะ สมมติว่าเรามีผ้าสองผืนใช่ไหมจ๊ะ พยายามดีที่สุดเลยพยายามไปยืนหน้ากระจก ถามร้านเขาเลยว่ามีกระจกไหม ยิ่งกระจกเต็มตัวยิ่งดี แต่ถ้ากระจกมันอยู่ในมุมมืดมุมอับไม่เอานะ ผ้าพวกนี้ไม่ใช่ราคาบาทสองบาท แกบอกเขาได้เลยต่อรองเขาได้เลย เช่นแบบ ขอเอากระจกไปไว้ตรงนี้คือ ขอที่ที่มีแสง แล้วต้องเป็นแสงธรรมชาติ อย่าไปเอาแสงไฟ เพราะว่าเดี๋ยวมันเพี้ยน แสงเหลืองมันก็อย่างหนึ่ง แสงขาวมันก็อย่างหนึ่งนะ แล้วพาดไปอย่างเงี้ย ทาบไปเห็นไหม ทาบไปกับหน้าเราอย่างเงี้ยได้ดู นี่ อย่างเงี้ย ดู มองตัวเองในกระจกแบบเนี้ย เงี้ย เห็นไหม มันแค่เนี้ย แค่เนี้ยก็พอมองเห็นใช่ไหมว่าจริงๆแล้ว ระหว่างสองผืนเนี้ย สีอะไรที่เข้ากับหน้าฉันมากกว่า ใช่ไหม ถ้าดูแล้วยังงง ทำงี้ พาดไป ทำงี้ เห็นไหม เห็นไหม แล้วมันจะเห็น อย่างอันเนี้ย อันเนี้ยเห็นไหม สังเกตไหมว่าสีเนี้ยมันจะเบลนกับสีผิว อันนี้มันอาจจะแบบจ้าไปนิดนึง แต่ถามว่าใส่ได้ไหม มันก็ยังพอใส่ได้ แต่ระหว่างสองผืนนี้ เราไม่ได้พูดถึงความชอบนะจ๊ะ อันนี้แบบบางคนอาจจะบอกตัวเองชอบสีฟ้าสีน้ำเงินสีส้มสีเหลืองสีแสดอะไรเงี้ย อันนั้นเป็นความชอบ แต่อันนี้เรากำลังทำให้เห็นถึงอิทธิพลของสี ที่มันสะท้อนกับหน้าหรือกับผิว ว่าอันไหนใส่แล้วมันแบบออร่าพุ่งกว่ากันเห็นไหม เห็นไหมว่า เห็นไหมว่าถ้าเป็นสีนี้มันจะละมุนตากว่า แต่สีนี้มันจะแบบ มัน มันไม่เท่าอ่ะ เออ มันไม่เท่า แต่ถามว่าใส่ได้ไหมก็ใส่ได้ เพราะว่าอะไรรู้ไหม อันเนี้ยเดี๋ยวมันจะเป็นผ้านุ่ง เดี๋ยวพอถึงเวลาเราก็เอาเสื้อมาใส่ได้ เพราะฉะนั้น เอ่อ ผ้านุ่งมันอยู่ท่อนล่างใช่ไหม มันได้ มันก็มีวิธี มันไม่ใช่ว่าเราจะต้องใส่สีที่แบบเบลนกับเราแบบเสมอไป คือมันอาจจะมีแบบ อันนี้เข้ากับเราได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เข้ากับเราได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบเนี้ย มันก็จะมีวิธี วิธีแต่งไปเนี่ยนะ จะทำให้ดู เพราะว่าพวกแกจะได้ฝึกสายตาไง จะได้เห็นว่าแบบ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ไม่งั้นพูดเท่าไหร่แล้วมันก็ไม่รู้เรื่อง ใช่ไหม แพ้คัดออกไปแล้วนะ อันนี้เอาคัดอยู่ เห็นไหม เห็นไหม ว่าแบบเดี๋ยวจะหาว่าแบบต้องใส่แต่สีอ่อน คือแบบอันเนี้ย blend มากเลยอ่ะ เพราะมันเหมือนกับ เพราะอันนี้มันเป็นฤดูของเราโดยตรง แต่อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าแย่นะ แต่ว่ามันเหมือนกับแบบ มันเหมือนกับแบบว่า มันยังเป็นฤดูสีของเราอยู่ แต่ว่า มาอาจจะเป็นแบบในเวลที่แบบเข้มขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็จะแบบเปรี้ยวขึ้นมานิดนึง อย่างอันนี้มันก็จะดูแบบละมุนตา พอสีอะไรที่มันมันละมุนหรือเป็นสีอ่อนเนี่ย มันจะทำให้เกิดความรู้สึกว่า เป็นมิตรน่าคบหา แต่ถ้าสมมติสีเข้มมันก็อาจจะทำให้แบบเออคนนี้ดูแรงจังอะไรเงี้ย ก็เลือกเอาว่าจะสวยแบบไหนนะจ๊ะ จะสวยแบบเป็นมิตร หรือจะสวยแบบดุดันนะจ๊ะ อ่ะ อันนี้ก็แบบให้ดู นี่เห็นไหม ว่า ว่า ว่าอันไหนแบบจะเข้ากว่า เห็นปะ เห็นปะ ก็แบบก็ได้อะ ก็ได้หมด เออ เห็นไหม แต่มันจะเป็นแบบคนละแบบ แต่จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเลือก ถ้าต้องเลือกนะ มันก็จะมีแบบ มันจะมีอันนึง เนี่ยเห็นปะ คืออันนี้มันจะจี๊ดกว่า ถามว่าสีอ่อนๆสีนี้ใส่ได้ไหมอย่างเงี้ย มันก็ได้ แต่ แต่ว่าอันนี้สวยกว่า ว่าไหมล่ะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าอะไร อันนี้จะเดี๋ยวจะนำจะพาต่อไป ถ้าใครอยาก อันนี้เป็นของแถมนะจ๊ะ ถ้าใครอยากรู้ว่าตัวเองแบบผิวเป็นสีโทนร้อนโทนเย็นอะไรเงี้ย ให้ลองด้วยวิธีนี้ หากำไลเงินกำไลทองก็ได้ หรือถ้ามีเศษผ้าแบบนี้นะ ผ้าสีเงินสีทองนะ จะให้ดูว่าเห็นไหมว่าสีแขนด้านไหนผ่องกว่า ให้ดูเห็นไหม แค่นี้ก็น่าจะพอเห็นนะ ว่าสีแขนสีของแขนด้านไหนผ่องกว่าเห็นไหม อันไหนแบบดูเบลนกว่าดูต้องดูด้วยนะว่าแบบผ้าไม่ลอย ถ้าเกิดสมมติผ้าลอยอย่างเงี้ย ก็แสดงว่า เออเราใส่ชุดนั้นแล้วไม่สวย แต่ถ้าข้างไหนที่แบบว่าไม่ลอยอ่ะ เห็นไหมว่ามันมันดูกลมกลืนเข้ากัน มันดูเบลนกันได้อย่างเงี้ย ก็ให้เลือกสีนั้น ทีนี้ความหมายที่เอาสีเงินสีทองมาเป็นตัวอย่างให้ดูเนี่ย เพราะมันจะเป็นตัวตัดสินไอ้เรื่องสีผิวโทนร้อนโทนเย็น ถ้าเกิดใครที่ใส่ด้านสีทองแล้วผ่องแล้วสวยกว่า ก็แสดงว่าสีผิวเนี่ยกระเดียดมาทางโทนร้อน ก็ให้ใส่ให้เลือกผ้าที่มีพวกแบบมีความเหลืองอมเหลืองอมทองอมเหลืองอมส้มอมน้ำตาลอะไรแบบเนี้ยสีพวกเอิร์ธเอิร์ธอะไรตระกูลอย่างเงี้ยก็จะสวยส้มอิฐอะไรแบบเนี้ยก็จะสวยมากเออหรือว่าจะส้มจี๊ดก็ได้เพราะว่าในเรื่องของเอ่อฤดูร้อนเนี่ยมันจะมีซอยย่อยแยกไปแต่คือให้แค่รู้คร่าวๆว่าร้อนเย็น ส่วนถ้าเกิดใครที่เอ่อมาด้านนี้แล้วสวยเงี้ยก็ให้รู้ไว้ว่าตัวเองอ่ะเป็นสีผิวโทนเย็นถ้าสีผิวโทนเย็นก็ให้ใช้เครื่องประดับพวกมุกพวกอะไรอย่างเงี้ยจะสวยพวกมุกพวกเงินพวกเอ่ ออะไรที่มันติดจะขาวๆอะนะ แล้วก็เทาเออเทา เทาชมพูน้ำเงินอะไรประมาณอย่างเงี้ยอืมสีที่มันจะเป็นแบบสีที่มีความลึกๆอ่ะเออก็ก็จะสวยนะจ๊ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นวิธีการหรือเทคนิคอย่างง่ายๆนะที่ใช้ในการเอาไว้เลือกผ้าเอาไว้เลือกเสื้อผ้าได้เลยมาสำหรับเวลาที่เราอยากจะเลือกผ้าซิ่นไทยมาแต่ง